ครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผมจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าซานี่นะครับ เอส วาย สองหนึ่งสาม สี่ ยี่สองหนึ่งสามสี่สองไม่ใช่สองสิ หนึ่งสามห้าสี่อุ้ยขับ ได้ขับคันใหญ่ครั้งเดียวติดปากเลย คันนี้นะครับครบชั่วโมง นะครับ ถ่ายของเหลวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยไปเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงแล้ว นะครับ ครบทุกห้าสิบต้อง อ่า พี เอ็ม นะฮะ วันนี้ลอกนาครับ ลอกนาสองแปลงนะครับตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับมันสูง ก็เริ่มทำงานได้เกือบสิบวันแล้วครับนะครับตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มา หกล้อไปหมดแล้วนะครับตอนนี้หกล้อวิ่งห้าคัน ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะครับรถรุ่นนี้นะครับ มันแตกต่างจาก ค่ายโกเบนะครับ สู้แข็งนะครับ คันนี้ยอมรับเลยว่าสู้แข็งนะครับไม่มีแบบ ตัดไม่มีแบบ ตัดกำลังนะฮะ ถ้าโกเบมันจะตัดกำลังนะครับถ้าเจอแข็งนี่ จะดึงไม่มาเลยตัวนี้สู้ครับดึงมาเลย แต่จะมี เสียงไฮดรอลิกร้องเป็นบางครั้งอีกอีกอีกนะฮะแต่ว่าก็สู้ นะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์นะครับการอยู่ในหัวเก๋งนะครับการ ขุดพื้นระดับนะครับลอกนานะครับก็โอเคเลยครับไม่หลอกตานะครับกระจก โอเคมากเลย นะครับ วิสัยทัศน์ดีมากนะครับในรถในรถนะครับการมองออกมาดูระดับนะครับ ก็ บางทีผมขุดไปอยู่ในรถบางทีก็ไม่แน่ใจก็ลงมาดูนะครับพอลงมาดูก็โอเคอยู่นะครับลงมาดูระดับได้อยู่ นะครับ ถือว่าผ่าน นะครับ คันนี้ก็ตักใส่รถหกล้อก็แปดปุงกีครับนะฮะเต็มกระบะเลยนะครับชนท้ายชนหัวนะครับ ปุงกีก็เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับศูนย์จุดอะไรของเขาไม่รู้ ไอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะปุงกีศูนย์ศูนย์จุดเท่าไหร่ นะครับ ก็คือลาย ทรงปุงกีเขาเนี่ยจะ ทรงจะเจาะดินแข็งนะฮะเหมือนแคทเลย นะครับ เหมือนเราเคยเห็น ปลายหางของแมงปอไหมอย่างนั้นเลยนะครับ รูปทรงเหมือนหางแมงปอเลย นะครับ แขนก็ ไม่ถือกับว่าสั้นนะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนะฮะอาร์มพิเศษก็ไม่ดีเท่าไหร่ ได้แค่ความความยาวนะครับอาร์มพิเศษ อาร์มพิเศษนี่ได้ได้ความยาวแต่ว่าผลกระทบนะครับผลกระทบหลังตอนหลังมานี่จะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะอยู่ช่วงนั้นนะครับเพราะมันจะแกว่งนานๆไปแกว่งแน่นอนครับ boom arm ยาวๆนะฮะ แบบนี้ก็โอเคครับ มันไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่นะครับเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ก็ถือว่าสมดุลกับตัวรถอยู่นะครับ เวลายืดอาร์มอุ้มดินเยอะๆก็ไม่กระดกไม่อะไรครับนะฮะ โอเคนอตตี้มาแล้ว ตามมาด้วย ปอจ๋า นะครับผม ก็คงจะได้ถ่ายกันแค่นี้แหละครับเพราะว่าในรถไม่มีที่จับขากระจกนะฮะ ก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับขับมาหลายวันแล้วนะครับก็ดูตามช่องเจ๊เฟงแล้วก็เสียตะแล้วกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทำงานต่อแล้วครับลุยต่อครับสวัสดีครับ